ผู้หญิงเนี่ยมักจะมีอายุยืนกว่าผู้ชาย เมื่อผู้หญิงเสียประจำเดือนออกไป ก็เท่ากับได้ขับเอาธาตุเหล็กที่สะสมในร่างกายออกไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ การมีประจำเดือนทุกเดือนส่งผลดีอะไรกับผู้หญิงบ้าง ทำไมต้องมีประจำเดือนทุกเดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เรามักจะได้ยินแต่คำว่าวิธีการรับมือกับการมีประจำเดือน เช่น เวลามีอาการ PMS ต้องทำยังไง ปวดท้องประจำเดือนต้องทำยังไง ประจำเดือนไม่มาแก้ไขยังไง และก็มีผู้หญิงบางส่วนนะคะ ที่รู้สึกไม่ดีกับการมีประจำเดือน ไม่อยากมีประจำเดือน ไม่ชอบเลยเวลามีประจำเดือน แต่ในคลิปนี้นะคะ สาวๆลองมาฟังกันนะคะว่าการที่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วต้องมีประจำเดือนทุกเดือน เสียเลือดไปกับการมีประจำเดือนทุกเดือนเนี่ย มันส่งผลดีอะไรกับร่างกายของเราบ้าง กระซิบให้เลยนะคะว่ามันดีมากๆจริงๆค่ะ การมีประจำเดือนทุกเดือน ประจำเดือนนะคะ ก็คือเยื่อบุผนังโพรงมดลูกที่หลุดลอกตัวออกมาทุกเดือนค่ะ ซึ่งเยื่อบุโพรงมดลูกนี้นะคะ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการฝังตัวของไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิเพื่อเจริญเติบโตต่อไปเป็นทารกค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ร่างกายของเราก็จะขับเอาเยื่อบุผนังโพรงมดลูกนี้ให้หลุดลอกออกมาทุกๆเดือนเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะและข้อดีของการมีประจำเดือน การที่ผู้หญิงมีประจำเดือนทุกเดือนมันดียังไง 1. ประจำเดือนนะคะ เป็นสัญญาณสุขภาพของผู้หญิงค่ะ เปรียบเสมือนข่าวสุขภาพรายเดือนของผู้หญิงเลย เพราะว่าประจำเดือนที่มันไหลออกมาทุกๆเดือนเนี่ยนะคะ มันจะบ่งบอกได้เลยว่าคุณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีภาวะสุขภาพเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราลองสังเกตประจำเดือนของเราทุกๆเดือนนะคะ ถ้าจดได้นะคะ จดบันทึกได้มันจะดีมากๆเพราะประจำเดือนที่ปกตินะคะ ระยะห่างหรือว่ารอบประจำเดือนเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 21-35 วัน นั่นก็คือระยะเวลาในการมีประจำเดือนแต่ละช่วงเนี่ยสั้นสุดเนี่ยห่างกันนะคะ ของวันแรกของครั้งที่แล้วมาถึงวันแรกของครั้งนี้เนี่ยไม่ควรสั้นกว่า 21 วัน หรือถ้านานสุดๆนะคะ ก็ไม่ควรนานเกิน 35 วัน นี่คือรอบการมีประจำเดือนที่ปกติ แต่โดยปกติเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ทุก 28-30 วันค่ะ ก็คือทุกเดือนตามชื่อของมันก็คือประจำเดือนนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครมีรอบประจำเดือนมาถี่สั้นกว่า 21 วัน หรือมาห่างมาก ยาวกว่า 35 วัน นั่นแสดงว่าสุขภาพของคุณไม่ปกติแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นประจำเดือนนะคะ คือสัญญาณสุขภาพเลย ถ้าประจำเดือนไม่ปกติแสดงว่าคุณอาจจะมีฮอร์โมนไม่ปกติ การตกไข่ไม่ปกติ หรือตอนนั้นอาจจะมีภาวะเครียดมาก พักผ่อนน้อย หรือไม่สบาย มีอาการป่วยอะไรอยู่หรือเปล่า 2. ประจำเดือนบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัว เพราะเมื่อเด็กหญิงคนนั้นนะคะ มีประจำเดือนนั่นเป็นสัญญาณว่าเด็กหญิงคนนั้นเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์อย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ รังไข่ได้มีการตกไข่ มีการผลิตฮอร์โมนเพศต่างๆ ตามปกติของวัยเจริญพันธุ์เรียบร้อยแล้ว โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ เด็กหญิงจะเริ่มมีประจำเดือนอยู่ที่อายุประมาณ 12 ปีค่ะ หรือถ้าเร็วที่สุดนะคะก็ไม่ควรก่อน 8 ปี หรือช้าที่สุดก็ไม่ควรเกินอายุ 18 ปีค่ะ ถ้าเด็กคนไหนนะคะมีประจำเดือนก่อนอายุ 8 ปีนะคะ ต้องไปหาหมอปรึกษาหมอนะคะ เพราะว่าเด็กคนนั้นอยู่ในภาวะเป็นสาวก่อนวัยต้องได้รับการรักษาค่ะ ถ้าไม่รักษาเด็กคนนั้นจะมีฮอร์โมนในร่างกายหลาย ๆ อย่างผิดปกติ แล้วก็มีโรคต่างๆ ตามมาในอนาคต และถ้าหากว่าอายุ 18 แล้วประจำเดือนยังไม่มาสักที อันนี้ก็ต้องปรึกษาหมอค่ะ แสดงว่าภาวะเจริญพันธุ์ของเด็กคนนั้นมีความผิดปกติ 3. ประจำเดือนช่วยในการลดน้ำหนัก ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ประจำเดือนนะคะ สามารถเข้ามากระตุ้นให้อัตราการเผาผลาญสูงขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้เหมือนได้ออกกำลังกาย ลดน้ำหนักเบาๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันมักจะมากับการมีประจำเดือนนั่นก็คืออาการ PMS ซึ่งหลายๆ คนก็มักจะมีอาการอยากอาหารมากกว่าปกติด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆ ต้องอดทนและใจแข็งกับอาการนี้ให้มากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากตัวบวมน้ำหนักขึ้น 4. ประจำเดือนช่วยลดอาการท้องอืด เพราะตอนที่ประจำเดือนยังไม่มา ตอนที่มันใกล้จะมา ตอนที่มันมีอาการ PMS ก่อนมีประจำเดือนเนี่ย ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะออกมาแบบโลดแล่นในร่างกายเยอะมาก แล้วก็ทำให้สาวๆนะคะ ตัวบวม เพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันจะไปกักเก็บน้ำ แล้วก็พาให้ท้องอืดด้วยค่ะ แต่พอประจำเดือนมาเลือดไหลออกมานะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายของเรานะคะ มันก็จะลดลงค่ะ อาการท้องอืดมันก็จะลดลงเมื่อประจำเดือนมาค่ะ 5. ประจำเดือนของเรามันช่วยในการชำระล้างมดลูกให้สะอาด เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าประจำเดือนของเรามันคือเยื่อบุผนังโพรงมดลูกที่หลุดลอกตัวออกมา การมีประจำเดือนจะทำให้มดลูกของเราเนี่ยได้ผลัดเปลี่ยนเยื่อบุผนังโพรงมดลูกได้ทำความสะอาดตัวเองค่ะ แต่ถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ประจำเดือนไม่ค่อยมา ผนังโพรงมดลูกอันนั้นมันก็จะหนาตัวขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือน อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ จากการหนาตัวของผนังโพรงมดลูกที่สะสมนะคะ 6 นะคะ ประจำเดือนจะช่วยสร้างสมดุลในช่องคลอด ในช่องคลอดของเรานะคะ มันจะมีเชื้อจุลินทรีย์ แบคทีเรีย เชื้อรานะคะ อาศัยอยู่แล้วค่ะ เป็นเชื้อประจำถิ่น เมื่อเรามีประจำเดือน เลือดประจำเดือนก็จะช่วยชำระล้างเอาเจ้าจุลินทรีย์ แบคทีเรีย เชื้อราต่างๆ ที่มันสะสมอยู่ในช่องคลอดของเราไหลออกมาพร้อมกับประจำเดือนค่ะ ช่วยให้ไม่มีการสะสมของเชื้อโรคมากเกินไปนะคะทำให้เกิดความสมดุลของจุลินทรีย์แบคทีเรีย เชื้อต่างๆ ภายในช่องคลอดค่ะ 7 นะคะ ประจำเดือนช่วยควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงขึ้น เพราะในช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือนมีการเสียเลือดออกไปนะคะ ความดันโลหิตของผู้หญิงเนี่ยจะลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นในคุณผู้หญิงที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์มีประจำเดือนปกติทุกเดือนนะคะ ก็จะช่วยให้คุณนะคะ ห่างไกลภาวะความดันโลหิตสูงออกไปค่ะ ช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด เช่น หลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองค่ะ 8 นะคะ การมีประจำเดือนช่วยให้คุณมีอายุยืนยาวขึ้น เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะมีอายุยืนกว่าผู้ชาย มันก็ด้วยหลายปัจจัยนะคะ การมีประจำเดือนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ เพราะการมีประจำเดือนทำให้เราเสียเลือดออกไป ในเม็ดเลือดของเรานะคะ จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือธาตุเหล็กค่ะ และเมื่อร่างกายนะคะ มีการสะสมของธาตุเหล็กมากเกินไปนะคะ จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆค่ะ เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคอัลไซเมอร์ค่ะ เมื่อผู้หญิงเสียประจำเดือนออกไป ก็เท่ากับได้ขับเอาธาตุเหล็กที่สะสมในร่างกายออกไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ 9 ค่ะ การมีประจำเดือนช่วยชะลอความแก่ เมื่อสาวๆมีประจำเดือนเสร็จแล้ว ประจำเดือนหมดแล้ว มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยกลับไปเริ่มขบวนการสร้างรอบเดือนใหม่ เช่น การสร้างความพร้อมสำหรับการปฏิสนธิ การเริ่มผลิตไข่ในรังไข่ใหม่ ผนังโพรงมดลูกก็จะมีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ระดับฮอร์โมนต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เรียกได้ว่ามีการ refresh ร่างกายอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ผิวพรรณดีขึ้น หน้าตาสดใสเปล่งปลั่ง อารมณ์ดี อาการเหวี่ยงวีนลดลงค่ะ แต่ตรงกันข้ามนะคะ กับผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีประจำเดือน มักจะพบว่าผิวพรรณเนี่ยไม่ค่อยผ่องใสนะคะ ไม่ค่อยเปล่งปลั่ง ที่สำคัญเนี่ยอารมณ์แปรปรวนแล้วก็เหวี่ยงวีนได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่จะแถมให้นะคะ 9.5 นะคะ ประจำเดือนนะคะ คือสิ่งที่ทำให้สาวๆหลายคนนะคะ รู้สึกมีความสบายใจ โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว มีโอกาสเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์แล้วก็ยังไม่พร้อม การที่ประจำเดือนมาตรงรอบเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายใจมากๆเลย โอ้เดือนนี้ไม่พลาดแล้ว เดือนนี้ประจำเดือนมาแล้วนะคะ ฉันไม่พลาด ฉันยังไม่ต้องอุ้มท้อง เพราะว่าฉันยังไม่พร้อม สาวๆ ได้ฟังกันแล้วนะคะ ว่าประจำเดือนของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ทำให้เราเสียเลือดไปเดือนเดือนหนึ่งเท่านั้น แต่มันยังมีประโยชน์กับร่างกายของสาวๆ มากมายเลยนะคะ ประจำเดือนเปรียบเสมือนสัญญาณสุขภาพ สาวๆ ทุกคนนะคะ ต้องหมั่นสังเกตประจำเดือนของตัวเองนะคะ ถ้าจดบันทึกได้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ เดือนนี้ประจำเดือนมาเมื่อไหร่ มาทั้งหมดกี่วัน เดือนถัดไปเป็นยังไง รอบของการมีประจำเดือนแต่ละรอบระยะห่างเป็นยังไงบ้าง ปกติไหม ถ้ามีลักษณะของประจำเดือนผิดปกติอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเรากำลังมีปัญหา มันสามารถเตือนเราได้ว่าเราควรจะไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างแล้วหรือยัง หรือเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เวลาไปหาคุณหมอนะคะ ถ้าเป็นปัญหาทางนรีเวช สิ่งหนึ่งเลยที่คุณหมอมักจะถามก็คือ ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ประจำเดือนลักษณะเป็นยังไงบ้าง มีทั้งหมดกี่วัน ใช้ผ้าอนามัยวันละเท่าไหร่ อันเนี้ยสาวๆต้องหมั่นสังเกตประจำเดือนของตัวเองนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้สาวๆทุกคนนะคะ มีประจำเดือนมาตรงทุกเดือนค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย